นอกเหนือจากนี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมเองนะคะที่สนใจอยากจะมีบ้านนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ได้ผนึกกำลังนะคะร่วมกับทางด้านของแสนสิริค่ะเปิดโอกาสให้คนทุกกลุ่มนั้นมีบ้านได้นะคะโดยที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าทุกกลุ่มเลยนะคะเป็นเจ้าของบ้านเป็นของตัวเองละค่ะโดยทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์และบมจ.แสนสิริค่ะจับมือเป็นพันธมิตรธุรกิจระยะยาวตอกย้ำความร่วมมือของภาคเอกชนที่เปิดกว้างรับความหลากหลายทางสังคมและสนับสนุนความเท่าเทียมกันให้ทุกคู่กู้ร่วมซื้อบ้านแสนสิริได้นะคะโดยที่คุณอาทิตย์นันทวิทยาประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานกรรมการบริหารธนาคารไทยพาณิชย์ระบุว่าธนาคารไทยพาณิชย์ร่วมกับบริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนผู้พัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศสนับสนุนผลิตภัณฑ์สินเชื่อบ้านทุกรูปแบบสำหรับกลุ่มลูกค้าของแสนสิริที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยนำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างตรงจุดซึ่งการสนับสนุนสินเชื่อบ้านดังกล่าวยังเป็นการสอดคล้องกับแนวคิดของธนาคารในการสนับสนุนให้คนไทยทุกกลุ่มเข้าถึงผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินอย่างเท่าเทียมทางด้านของคุณเศรษฐาทวีสินกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชนระบุว่าความร่วมมือระหว่างแสนสิริและไทยพาณิชย์ในครั้งนี้ตอกย้ำถึงความยึดมั่นของสององค์กรชั้นนำในการแสดงเจตนารมณ์และจุดยืนในการเปิดกว้างรับความหลากหลายทางสังคมและเดินหน้าในการเป็นองค์กรที่เปิดกว้างรับกลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มทุกคู่ชีวิตกู้ร่วมซื้อบ้านแสนสิริได้ตามเกณฑ์ซื้อบ้านที่ธนาคารไทยพาณิชย์กำหนดในครั้งนี้นอกจากนี้แสนสิริและไทยพาณิชย์ยังมีแคมเปญแสนสิริผ่อนให้
อืม ค่ะ
ยี่สิบสี่ เดือนอีกด้วยค่ะ
นับเป็นความร่วมมือนะคะ เพราะว่าถ้ามีการปล่อยสินเชื่อได้เนี่ยในเรื่องของภาพรวมกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ